สวัสดีครับ ตอนนี้เราพบกับไมค์ค่ะเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดสองนะคะ คลิปนี้คลิปที่ แปดสิบห้า นะ ที่ผมต้องมาติดอยู่ตรงแหงในนี้นะ ต้องเข้าใจความรู้สึกของผมบ้างด้วยนะ
เฮ้ย
คงครั้งนี้ผมขอฆ่าตัวตายก่อนนะครับ เพื่อจะเอาให้รอดก่อนนะ เพราะว่าผมติดแหงในนี้ผมทำไม่ได้นะ บ้านผีสิงผมไม่เล่นแล้วนะฮะ ให้คุณจะได้เล่นคนเดียวก็บุญแล้วนะ
เจเนี่ยเสร็จแล้ว เจ๊กำลังนอนพี่เชนดูเนี่ยอย่าคำกลัว
เฮ้ย
กับคำกลัว
ไม่รู้เลยอะทำไมมันไม่ให้เล่น
เจ๊กำลังนอนพี่เชนกับคำกลัวดูอะ
ถ้าเกิดได้ยินเสียงนะก็ขออภัยด้วยนะคะ อยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ที่ธนาบ้านผีสิงน่ะ
ไม่เจอ อยู่ไหนไม่รู้เลยเจอรี่อ๋อเจอแล้ว บอกมาเลยสิว่าแต่ทำอะไรของเจอรี่อยู่ได้ก็ไม่รู้
มีเชน
ฮะ
อยู่ทางนั้นเนี่ย
เออ เออเราไม่เกี่ยว ระบบของเขาไม่ดีเกินพอ
บ๊ายบาย
โอเคได้นั่งรถไฟแบบ ได้นั่งแบบ ได้ได้นั่งแบบดีสักที เราจะไปที่ได้นั่งแบบรถไฟแบบดีๆสักที อะไรเนี่ย วกเวกวกเวกมาไปมา
โอ๊ยศึกษาตรงไหน ไม่น่าขึ้นเลยเจ๊ไม่น่าขึ้นเลย
ก็ไม่ต้องขึ้นมือหลัง มีวิธีเห็นอะไรนะ อะไรนะชิงช้าสวรรค์ด้วย
เจ๊ก็เห็น
เดี๋ยวไปเล่นกันดีปะ
อืม
ไม่รู้นะมันมันเอาไว้สำหรับเล่นหรือเปล่าแต่ว่าแค่ไม่ใช่เล่นจบแล้วนะ
โอ้ โอ๊ย
ทำไมไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
บ๊ายบาย
เอือตกน้ำ
จะขึ้นได้
โชคร้ายอีกครั้งหนึ่ง
แบะอากะเบ อากะเบ ทุบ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  วางให้เขา
เหมือนว่าเราจะทำแบบเขาพังเลยก็ไม่รู้นะ
วางให้เขาด้วยนะ
จะคิดว่าเราทำแบบเขาพังปะที่ creeper ระเบิดอะ เฮ้ยเข้ามาอย่างนี้กันมืดๆอะ
อืม
เนี่ย ตอนนี้กลัวปะ
ไม่กลัวก็แค่เป็น
อ้าว
อันนี้ก็แค่ขนแกะ
อ้าว นึกว่าเป็นมืดๆอีกซะอีก อย่าไปยุ่งกับมันไม่เช่นไปก่อนแล้ว ลาแล้วล่ะ ลาไว้ อันนี้คืออะไรเนี่ยฮะ
นะ
หืม
โอ๊ยสูง นี่เช
โอ้โห สวย โอ้โหพระเจ้าจอร์จโอ้โหโอ้โหตายลงเลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหสวยสวย
พูดตามมาไหม
เจ้าจอ โอ้โหสวยสวยเจ้าจอ ก็น่าจะฆ่าตัวเองแล้ว
แต่มาดูงงๆนะ
ใช่
เนี่ย
มันน่ารถไฟอ่ะมันดูงงอ่ะเดี๋ยวนี้งงอ่ะ โอ้ยงงอ่ะ เป็นหัว
พี่เชนนี่อยากจะทำก่อนอะไรก่อนเพราะพี่เชนไปก่อน
เป็น พี่แขกต้องนอนตอนนี้ด้วยนะ
มาถึงแล้ว
นี่ยังไม่ถึงเลยอ่ะ โอ้ มันถึง
เมื่อกี้อะไร
คิปเปอร์
คลิป อุ้ย
เจ๊
น้องโคยน่าจะปลอดภัย มี creeper ตามหลังไม่ใช่มาไหม
ไม่มี
โอเคไป
ฉันกลัวเนื้อ creeper มันเลยเหรอ
แล้วถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นมาล่ะ เราไม่ใช่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แหละตายอยู่แล้วเนี่ย
อยากเอาแอปเปิลทองไหม
อืม ขอหน่อยก็ได้ ไม่ใช่แหละตายอยู่แล้ว
ตอนนี้มีแอปเปิล ทองแค่หนึ่ง ศูนย์แล้ว
นี่อันนี้เรายังไม่เล่นเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวลองเล่นดูหน่อยสิ อ๋อเรายังไม่เคยเล่น แล้วนี่จะเป็นอะไรเนี่ยเนาะ น่าตื่นเต้นจริงๆเนาะ น่าจะเป็นรูปหัวใจอย่าลองอย่าลองไปเล่นดูดีปะ
ดี
วายแล้วตัวนี้มันมันมันตกแล้วแล้วมันมันมันตกมันมีตกด้วยนะคะ
โอ๊ยไม่ใช่นี้เป็นหัว
เฮ้ยเนี่ยมันมันบอกว่ามันมีแบบว่ารางตกด้วยแล้วค่อยมาอีกรางหนึ่งอ่ะเจ๋งอ่ะ
ใช่ เออตัวนี้กลัว ตัวนี้กลัวน้ำตกอ่ะ โอ๊ย
ไม่เรียนจบแล้ว
เจ๊ยังไม่จบใกล้แต่ว่าใกล้จบแล้วแหละ
เราไม่ใช่รอตัวนี้อยู่นะ
จบแล้ว
โอเค
ฉันรถไฟเขาเนี่ย
จะรีบมาทางนี้หน่อย
อย่าอย่าไปเล่นหัวใจอ่ะ
อืมไม่พี่เชนอ่ะน่าอาจจะรู้นะว่าหัวใจอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเล่นให้จบเลยนะครับ อันนี้เลยอันนี้อ่ะมาอยู่ข้างหน้าฮะเล่นนี้ก่อนเลย นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่มีชุดเกราะให้เราด้วย
พี่เชนไม่ต้องการชุดเกราะพี่เชนไปก่อนแหละ
จะได้นอนหน่อย
อะไรเนี่ย
มีชุดเกราะเพชรด้วยเจ๊ใส่ชุดเกราะเพชรมา
มันเป็นโรงหนังอะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ยมันเป็นโรงละครเลยอะ แต่ไม่มีตัวอะไรมาเล่น จะรีบออกเถอะ อันเนี้ยอันนี้หมายถึงไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ออกเกมนะหมายถึงว่าออกจากที่นี่อ่ะไม่เล่นนี้แหละ อะไรก็ไม่รู้มัวซั่ว
เจ๊เจอลูกหัวใจอ่ะ
หา นี่จะรู้หัวใจเลี้ยว ใครบอกเป็นหนูหรือว่าน้ำไม่สวยสองคน ไปแล้วบ๊ายบาย พี่เชนเท่าที่ได้พี่เชนแต่เดาไม่ผิดนะ ถ้าใครบอกว่าบอกว่าเป็นสองคนให้ไปจู่จีหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เจนนี่กลัว กลัวจูจีอ่ะฉันไม่อยากจูจีกับคนอื่นอ่ะ มันช้าจัง ตอนนึงอะช้า
จะรีบที่ผมออกจากนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่ปะเผลอเผลอด้วยอ่ะ
เฮ้ย มันมีป้ายด้วยเหรอ เราไม่รู้นะ
ขอบคุณ
เฮ้ยเราไม่ผิดนะ
พี่เชขึ้นไป เออมีบันไดให้เราขึ้นด้วย
ผมไม่ได้ผิด นี่แป๊บนึงผมไม่ได้ผิดผมขอวางก่อน
เซ็ง
นี่ผมไม่ได้ผิดนะ มันมาของผมเองนะผมเผลอออกไปข้างนอกเองนะ แต่ว่ามันเขาให้ไปจูจีกันจริงๆด้วย
เจนนี่เซ็ง
นี่เจลลี่เขาให้จูเจลลี่เขาให้จูจีกันใช่ไหม
เป็นฉัน เป็นฉันโอ้สวนสุขนี่เขาให้ดูวิว
อ๋อเขาเขาบอกว่าให้เหรอ
อ้าวน้องมา
เขาอ๋อเขาบอกว่าให้บอกว่าจูจีอะไรพวกนี้ให้คุกกี้กันแล้วฮานาพิชิก็อ่าอ่าหวัดดีที่รัก อ่าจะได้เอาชุดเกาะจากใครมามา
ก็ข้างหน้า ข้างหน้าตน
สวัสดีที่รักมาแต่งงานกันเถอะ
ไม่
ทำไมเนี่ย
ฉันเกลียดแก
เธอเกลียดฉันเหรอเธอย่ามเกลียดฉันกันไปแล้วนะฉันกลับก่อนเลยอะเลิกกันในในสวนสนุกแห่งนี้ ในสวนสนุก Funland Funland ถ้าเกิดได้ชื่อว่า Funland น่าน่าจะดีกว่านะชื่อแบบเนี้ย กลับแหละบายลาแหละ
พี่เชนเสร็จยังโอ๊ยปวดหัว ปวดหัวไหมพี่เชน
อืมมันปวดหัวเหรอ
เดี๋ยวก็ปวดหัวตัวเจ๊อยู่ใต้ดินอ่ะ
อะ
เมื่อกี้ตัวเจ๊อยู่ใต้ดิน
แป๊บนึงนะ ดูดีพี่เชนก็มาอยู่ตรงนึงอ่ะ
แกทิ้งฉัน
แกฉันยังไม่ทิ้งฉันเลย แล้วเราหายไปไหนเนี่ย
เนี่ย
โอเคเก็บนะ นี่ทำไม
นี่ ไม่ใช่เป็น
นี่อะไรเนี่ย ขออ่านก่อน
ไม่ใช่ แบบนี้
นี่คืออะไรขอดูหน่อย หนูนั่งเล่นหน่อยก็ได้ แล้วมีปุ่มให้กดไหมอ๋อบ๊ายบาย
ไม่ควรจะได้เดินไปดีกว่ามันไม่มีรถไฟให้อ่ะ
อืมคนละอันกัน
จะได้เดินไปละกัน จริงนะ จริงนะ
เหรอ
อันนี้เราเคยมาแล้วนะ
ไม่เคยอันอันอันนั้นมันมีอันนั้นอันนั้นมันขุดลึกกว่านี้วันนั้น เราเราเรานั้นสวยกว่านี้
พี่เชนจะได้เดินมา ขี้เกียจ
แต่ว่าอันนี้เร็วกว่านะ
เธอขี้เกียจ
ไม่ไม่ต้องเดินด้วย ขี้เกียจทำไม
เฮ้ย
ไปไปมามาอะไรเนี่ย งง
สวัสดี
อืม